In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมและผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ประเด็นที่ผมจะได้ทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายในวันนี้ ก็คือ ประเด็นที่ว่า เราจะต้องเป็นผู้ที่ เชื่อฟังและปฏิบัติตามอัลลอฮ์โดยเคร่งครัด เป็นหัวข้อง่ายๆ ในการที่จะทำความเข้าใจ แต่ว่ามันเป็นเรื่องยาก ต่อการที่เราจะปฏิบัติ ตามที่เราเข้าใจนี้นะครับ ตอนนี้ แน่นอนเหลือเกิน การเชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น หมายถึง ความสำเร็จ ของเบาของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เขาดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ แล้วก็เพื่อที่จะไปอยู่ในวันอาคิเราะห์อย่างถาวร ความสำเร็จของสองโลกนี้นะครับ ถือว่าเป็นความปรารถนาของทุกคน ที่มีความศรัทธาต่อพระองค์ เราต้องการที่จะเป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จ ในการดำเนินชีวิตของเรา ในฐานะที่เราจะต้องรับผิดชอบตัวของเรา ครอบครัวของเรา เราต้องการที่จะให้ สมาชิกของเรานั้น มีความเป็นอยู่ อย่าง สมบูรณ์ มีความเป็นอยู่ที่ดี ไม่เดือดร้อน หรือว่ามีความเป็นอยู่ที่ ไม่ลำบากยากแค้น ในรูปแบบของอาหารการกินก็ดีหรือว่าในเรื่อง ที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอะไรต่างๆก็อยากจะมีอย่างอุดมสมบูรณ์ และเช่นเดียวกัน ก็ต้องการความสำเร็จในเมื่อที่กลับไปหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราจะต้องเป็นผู้ที่ถูกสอบสวน ถึงการงานที่เรากระทำไปในโลกนี้ ว่าเราทำอะไรไปบ้างเป็นไปตามที่พระองค์ได้กำชับใช้ แล้วก็งดเว้นจากที่พระองค์ได้ กำชับให้ละทิ้งหรือไม่ อันนี้ถ้าเราเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ทั้งโลกนี้และเรื่องที่จะไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกหน้านี้นะครับ เราจะเป็นผู้ที่อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เราจะเป็นผู้ที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสันติสุขและก็มีความเอื้ออาทร ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันอย่างดีเขาเรียกอยู่กันอย่างดีนั่นเอง ฉะนั้นความสำเร็จของคนเราเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีจุดในการที่เราจะยึด แล้วก็นำมาปฏิบัติ ว่าเราทำอะไรที่จะเรียกว่าสำเร็จ บางคนก็มองคนละมุมคนละแบบ ว่าถ้าเราได้มา ให้มีความอิ่มหนำสำราญ มีที่อยู่อาศัย แค่นี้เราก็ถือว่าสำเร็จแล้ว คนเรากินอิ่มนอนหลับเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จแล้ว แล้วก็มีที่อยู่ที่ไม่เดือดร้อนสุขสบายบางคนก็มองแค่นี้ ก็พูดกันง่ายบางคนก็มองปัจจัย ที่จะให้ได้มาตอบสนอง ความต้องการของตัวเองและครอบครัว ให้ได้มากที่สุดโดยไม่คำนึงถึงรูปแบบของการได้มา ไม่คำนึงถึงรูปแบบของการได้มาหรือทางที่ได้มา ไม่ว่าจะทำความเดือดร้อนให้กับใคร หรือว่าเป็นเรื่องที่ฝืนต่อศาสนาแค่ไหนแต่ขอให้ได้มาตอบสนองความต้องการของตัวเองก็ถือว่าสำเร็จบางคนก็มองไปอย่างนั้น จึงมีหลายคนที่เล่นการพนันเพื่อจะให้ได้เงินทองมา มีการลักขโมยเพื่อจะให้ได้เงินทองมาถือว่า อยู่ตรงที่ว่าวัตถุนิยมเขาเรียกว่าเป็นเงินเป็นทองอย่างเดียวไม่คำนึงถึงว่าทางที่ได้เงินทางที่ได้ทองมานั้นได้มาอย่างไร อันนี้เราก็ย้อนกลับมาดู ในบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ได้บอกไว้ในอัลกุรอานหลายอายะห์ด้วยกันถึงผู้ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยหมายถึงอะไร จะต้องทำตัวอย่างไร นะครับก็อยากจะขอฝากกับผู้ปกครอง เวลาอบรมสั่งสอนลูกนี่นะครับว่าลูกเนี่ยที่จะ นิยมชมชอบลูกหรือยกยอปอปั้นลูกแค่ไหนเนี่ย ก็ ที่ว่าเรียกว่าลูกสำเร็จแล้วเนี่ยเอาอะไรเป็นจุด ที่จะบอกว่าลูกเราสำเร็จ นะครับ ฉะนั้นก็อยากจะฝากอายะห์อัลกุรอานนะครับ หลายอายะห์ด้วยกันก็จะนำมาเป็นบางอายะห์นะครับ หนึ่งก็คือที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะมัยยุติอิลลาฮะวะรอซูละฮูฟะกอดฟาซะฟาวซันอะซีมา และผู้ใดที่ได้เชื่อฟังและปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ คือศาสนทูตของพระองค์แน่นอนเขาได้ประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง ฉะนั้นความสำเร็จของเขานั้นขึ้นอยู่ตรงที่ว่าเขาเชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลแค่ไหน คนเราถ้าเชื่อฟังอัลลอฮ์รอซูลหมายถึงเชื่อฟังอัลลอฮ์นี่เชื่อฟังผู้ที่ได้ทรงสร้างเรา ผู้ที่เราบังเกิดเราให้มาเป็นมนุษย์ และผู้ที่ทรงประทานปัจจัยยังชีพคือริสกีต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย ที่พระองค์เป็นผู้ทรงประทานให้มา ในเมื่อพระองค์ทรงประทานสร้างมาแล้วทรงประทานปัจจัยมาให้อีก แล้วทรงประทานทางนำให้มาอีกว่ามนุษย์เราจะก้าวเดินไปทางไหนที่ปลอดภัยจะก้าวเดินไปทางไหนที่อาจจะลงเหว บอกแนวทางมาอีก ทางทั้งดีและทางทั้งไม่ดีก็บอกชี้นำมาแล้ว ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ถ้าคนนั้นเป็นผู้ที่สำนึกได้ สำนึกเล็กๆเท่านั้นแหละครับไม่ต้องสำนึกมากมายขนาดไหน ก็เมื่อพระองค์ทรงสร้างเราพระองค์ประทานปัจจัยยังชีพให้กับเราพระองค์ให้เราได้เป็นมนุษย์ ที่แตกต่างกว่าสัตว์โลกอื่นๆมีร่างกายที่สามารถจะอำนวยประโยชน์ให้กับตัวเองนั้นอย่างสะดวกสบายแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือใครต่อใครก็ได้อีก ในเมื่อเป็นเช่นนี้มั่นใจอย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วเมื่อพระองค์พูดอะไร สั่งอะไรเนี่ยเรายังไม่ปฏิบัติตามอีกเนี่ย นี่ก็แสดงให้เห็นว่าและเราจะเรียกร้องความสำเร็จได้อย่างไร ก็นี่เมื่อพระองค์บอกแล้วว่าผู้ใดที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลเชื่อฟังผู้สร้าง และเขาก็จะได้เป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จอย่างใหญ่หลวง เชื่อฟังผู้ที่พระองค์ได้ทรงแต่งตั้งให้พานำทำหน้าที่มาเผยแผ่เขาก็จะประสบผลสำเร็จอย่างใหญ่หลวง เอาเรายกตัวอย่างง่ายๆแต่ใครที่เชื่ออัลลอฮ์และรอซูลเนี่ยนะครับ นับตั้งแต่ที่เราเดินชีวิตอยู่ในโลกนี้เอาง่ายๆเรื่องการดื่มสุรา เรื่องการเล่นการพนัน เรื่องการทำซินา ต่างๆเหล่านี้ถามว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าใครเชื่ออัลลอฮ์ก็ต้องออกห่าง ถามว่าผู้ที่ออกห่างสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามอย่างนี้นะ มีใครบ้างที่ไม่ต้องการ มีใครบ้างจะไม่ยอมรับว่าเขาจะประสบผลสำเร็จ คนเราถ้าไม่เสียเงินเสียทองไปกับน้ำเมา ไม่เสียเงินเสียทองไปกับเรื่องของการพนัน ไม่เสียเงินเสียทองไปกับเรื่องของ โลกีอะไรต่างๆ เรื่องลามกอะไรต่างๆระหว่างเพศ เราไม่เสียเงินเสียทองเหล่านี้ถามว่า เราก็มีเงินที่สามารถจะไปซื้อ อาหารการกิน เราสามารถจะไปซื้อเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้ตัวเราให้ลูกลูกหลานของเราหรือว่าให้ภรรยาที่เราต้องรับผิดชอบเนี่ย นี่แสดงว่าในโลกนี้สำเร็จ สำเร็จตรงไหน ไม่ใช่สำเร็จเพราะว่ามีเงินมาก ไม่ใช่สำเร็จเพราะว่า ได้กินอาหารอิ่ม สำเร็จตรงที่ว่าได้กินของที่ถูกต้องไม่เดือดร้อนใคร และได้มาไม่ได้ไปลักขโมยใคร แล้วก็มีที่อยู่อาศัยสำเร็จตรงที่ว่าเราได้ทำขึ้นมาด้วยกับน้ำพักน้ำแรงของเราไม่ได้ไปคดโกงใครมาหรือเป็นมรดกตกทอดใครแล้วเราก็เอามาทำ นี่ก็คือแสดงว่าเราไม่ได้ก่อ ความเดือดร้อนก่อกรรมทำเข็ญให้กับใครเลย ไม่ได้ไปกดขี่คดโกงใครมา นี่ถือว่าความสำเร็จ ไปในวันอาคิเราะห์แน่นอนเหลือเกินเมื่อเราพยายามออกห่างสิ่งที่ไม่ถูกต้อง พยายามในการที่ใช้จ่ายเงินให้ถูกต้อง เราก็ได้รับผลตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสร้างเราเอง ฉะนั้นลักษณะเช่นนี้ ถือได้ว่า เขาเนี่ยได้ประสบสำเร็จและเชื่อฟังปฏิบัติตามพระรอซูล แล้วก็ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กล่าวไว้ในอัลกุรอาน นะครับในอายะอื่นอีกว่า วะมัยยุติอิลลาฮะวะรอซูละฮู วะยัคชัลลอฮะวะยัตตักฮิฟะอุลาอิกะฮุมุลฟาอิซูน ผู้ที่ได้เชื่อฟัง ปฏิบัติตามอัลลอฮ์ และศาสนทูตของพระองค์ และเขาก็เลยมีความ หวั่นกลัวต่ออัลลอฮ์ และเกรงกลัวต่อพระองค์ ฟะอุลาอิกะฮุมุลฟาอิซูนพวกเหล่านี้ถือได้ว่าพวกเขาเป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จเอง เป็นผู้ที่มีชัยชนะ ฉะนั้นชัยชนะของเราเวลาเราพูดกับคนในครอบครัวนะครับ ลูกของเราภรรยาของเรา อาจจะเป็นคนที่ว่าใช้ของในธรรมดา ไม่ฟุ้งเฟ้อ แต่ว่าได้มาเพราะลูกเนี่ยไปทำงาน นอกเวลาเรียน ว่าเราก็ได้เงินมาได้รับการขายของแล้วก็เราก็ได้กำไรมาเราก็มาซื้อหรือเราเป็นคนไปทำงานแล้วก็ซื้อให้ลูกด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราโดยที่ว่าเรานี่ได้ ทำไปด้วยความรับผิดชอบ เราก็บอกกับลูกได้เต็มที่ว่าลูกภูมิใจนะนี่พ่อ ซื้อให้กับลูกเนี่ยด้วยกันน้ำพักน้ำแรงของพ่อที่ไปทำงานรับจ้างเข้ามา ลูกก็ดีใจสำเร็จ แต่ถ้าหากว่า ของอำนวยประโยชน์ให้กับลูกเนี่ยกองพเนินเทินทึก อาหารการกินเครื่องอำนวยประโยชน์ต่างๆมากมายลดราคาแพงๆแต่ว่าผู้ที่นำมาให้คือผู้เป็นพ่อก็ไปฉ้อฉลเข้ามา ไปคดโกงเข้ามา ถามว่า พ่อจะบอกว่าลูกพ่อทำสำเร็จแล้ว พูดได้ไหมครับ ไม่จะทำสำเร็จได้บน ความลำบากของคนอื่นที่เราไปกดขี่ข่มเหงเข้ามา การที่เราไป รีดนาทาเร้นเข้ามาแล้วเราก็บอกว่า บอกกับลูกว่าพ่อทำมาสำเร็จแล้ว พ่อได้เงินมามากมาย ด้วยกับการไปขูดรีดคนอื่นเข้ามา นี่หรือที่เราเรียกกันว่าความสำเร็จ ฉะนั้นในอิสลามไม่เรียกว่าความสำเร็จอย่างนี้ เรียกว่าเป็นเรื่องความหายนะ ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นในดุนยาและอาคิเราะห์ไม่ว่าจะโลกนี้หรือโลกหน้า เขาจะได้รับความหายนะนั่นเรียกว่าความล้มเหลว นะครับ ฉะนั้น ในอายะอัลกุรอานที่ผมได้หยิบยกมาในหนึ่งเชื่อฟังอัลลอฮ์ สองเชื่อฟังรอซูล สามก็คือมีความ เกรงกลัว หวาดกลัวว่าจะถูกอัลลอฮ์สอบสวน แล้วก็เกรงกลัวทำการด้วยระมัดระวัง นี่แหละคนเราต้องอยู่อย่างผู้ที่ ระมัดระวังไม่ให้ถลำไปในเรื่องชั่ว แต่เมื่อเป็นเช่นนี้ในอายะอื่นก็มีอีกที่พระองค์ได้กล่าวว่าวะอาตีอุลลอฮะวะรอซูละฮูและพวกเจ้าจงเชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ นี่นะครับ ก็ถือว่าได้ประสบสำเร็จแล้วก็ในอายะอื่นที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกว่าผู้ที่จะประสบผลสำเร็จนั้นนะ มีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ พระองค์ได้กล่าวไว้ว่า อินนามากานะกาลัลมุมินีนะอิซาดุอูอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิ ลิยะฮกุมะบัยนะฮุมอัยยะกูลูซามิอะนาวะอะฏอนะวะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน แท้จริงถ้อยคำของผู้ที่ ศรัทธานะครับ ในเมื่อพวกเขาถูกเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์และรอซูล ของพระองค์คำว่าเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์และรอซูลก็คือเรียกร้องให้ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูล ตามคำชี้นำของอัลลอฮ์และรอซูลแล้วเนี่ย ถูกเรียกร้องให้เป็นอย่างนั้น เรียกร้องไปทำอะไร เพื่อที่จะได้ตัดสิน ในระหว่าง และเพื่อที่เจ้าจะได้ทำการตัดสินให้กับพวกเขา ก็พูดกันไงว่า ก็เราจะตัดสินตามคำของอัลลอฮ์รอซูลเอง ในเมื่ออัลลอฮ์เรียกร้องให้เอาคำของพระองค์นี้ไปตัดสินเนี่ย พวกเหล่านั้นจะกล่าวว่าอย่างไร พวกเหล่านั้นก็กล่าวว่า ซาเมียนะว่าเอาตอนา เราเชื่อฟังแล้ว และเราก็ปฏิบัติตามแล้ว ก็หมายได้ว่าซาเมียนะว่าเอาตอนาเราเชื่อฟังและปฏิบัติตามที่พระองค์ได้ทรงเรียกร้องให้เอา เอาในในคำสั่งของพระองค์นั้นเพื่อไปตัดสินกับผู้คนทั้งหลาย อย่างกับเราเนี่ยนะครับ เมื่อจะมีการตัดสินใครเนี่ยอัลลอฮ์เรียกร้องให้เอา บัญญัติของพระองค์ไปตัดสิน เราพร้อมในการที่จะ ตอบสนองพระองค์โดยใช้คำว่าสามีนาวะตอนา เราเชื่อฟังแล้วแล้วก็เราขอปฏิบัติตาม เราขอเชื่อฟังและปฏิบัติตามก็คือพร้อมที่จะตอบสนองในคำเรียกร้องของ อัลลอฮ์รอซูลนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายพระองค์เรียกว่าอย่างไงแต่คนที่ที่กล่าวอย่างนี้ ว่าอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนพวกเรานี่แหละถือได้ว่าเป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จ เป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะ ความสำเร็จของคนเรานั้นอย่าลืมว่า เราอย่ามองแบบผิวเผินเราอย่ามองแบบตามอารมณ์ของเรา เราต้องมองตามความเป็นจริง และก็ผู้ที่จะให้ความเป็นจริงกับเรานั้นก็คือผู้ทรงสร้างเรา ผู้ทรงสร้างเราก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นผู้ที่มาทำแบบอย่างให้กับเราคือท่านศาสนทูตคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์ แน่นอนในตัวท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นมีแบบอย่างที่ดีสำหรับพวกท่าน ฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ความสำเร็จของคนเรานั้นแน่นอนและเกินทุกคนปรารถนา ในเมื่อทุกคนปรารถนานี้แต่ไม่ใช่หมายความทุกคนปรารถนาโดยการที่ว่า ไม่มีจุดยืน ไม่มีหลักยึดมั่นว่า บั้นปลายแห่งความสำเร็จของเรานั้นอยู่ตรงไหน เราต้องการความสำเร็จนั้น ธงที่เราจะไปคว้า ในช่วงสุดท้ายนั้นคืออยู่ตรงไหน ต่างคนต่างวิ่งกันไป นะครับ วิ่งกันไป แต่ทุกคนที่วิ่งที่มั่นคงนั้นจะต้องมีเป้าหมายหรือจุดสุดท้ายว่าเขาจะไปคว้าธงตรงไหน ถึงจะเรียกว่าความสำเร็จ แต่ไม่ใช่ว่าพอออกเริ่มวิ่ง เราก็ไม่รู้ว่าจะไปซ้ายหรือจะไปขวา เราก็สเปะสปะ เห็นอะไรเราก็คว้ามา ไม่ว่าจะเป็นของที่เรามีสิทธิ์ในการที่จะครอบครองหรือของคนอื่นเราก็ไปไขว่คว้ามา โดยไม่คำนึงถึงว่า มันเป็นสิทธิของเราแค่ไหน เราก็จะ อ้างว่าเรานี่ประสบผลสำเร็จเนื่องจากได้มาตามความต้องการแล้วอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับจึงขอฝากทั้งหลายว่าความสำเร็จนั้นอยู่ตรงที่ว่าเราได้เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลมากน้อยแค่ไหนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, The wider world, Islam is here for us.